สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenny Channel นะคะ เพื่อนๆ เคยเป็นแบบนี้ไหมคะ บางครั้งเวลาเราดูวิดีโอต่างประเทศ แล้วเราอยากรู้ว่าเขาพูดอะไร แต่เราแปลไม่ออก วันนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีการแปลคำบรรยายวิดีโอใน YouTube แบบอัตโนมัตินะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าวิธีนี้จะใช้ได้ในกรณีที่วิดีโอนั้นๆ มีซับคำบรรยายอย่างน้อยหนึ่งภาษา ยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษ หรือภาษาของเจ้าของวิดีโอนั้นๆ อยู่แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราเข้า Google Chrome ค่ะ เสร็จแล้วตรงช่องค้นหานะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาคลิกตรงจุดสามจุดอันนี้นะคะ แล้วเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราเปิดวิดีโอที่เราต้องการจะดูนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาทำการเปิดคำบรรยายก่อนนะคะ ด้วยการคลิกตรงสัญลักษณ์รูปนี้นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าคำบรรยายของต้นฉบับขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เรามาคลิกที่สัญลักษณ์การตั้งค่าค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้คำบรรยายเนี่ยนะคะ มีสอง ให้เราคลิกไปที่เขาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีคือสองแบบคือมีภาษาอังกฤษที่เป็นของตัว default เลย ก็หมายถึงว่าตั้งแต่แรกเริ่มของตัวต้นฉบับเองเลยนะคะ ที่เขาทำขึ้นมา กับแบบที่สองคือเป็นระบบสร้างขึ้นมาให้ แต่สิ่งที่เราจะเลือกในวันนี้คืออันที่เป็นแปลอัตโนมัติค่ะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เรามาเลือกภาษาที่เราต้องการจะให้มันแปลค่ะ อย่างวันนี้เราจะขอเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้คำบรรยายแปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ